อยากให้เธอมองมาที่ฉัน ลองมองดีๆอีกสักครั้ง อาจดูไม่เหมือนคนที่ฝัน แค่อยากให้เรารู้จักกัน เธอน่ารักมากมายทำไมได้ทักคงเสียดายและคงรออีกหลายวันที่ตัวฉันจะได้เจอในเมื่อเธอยังไม่มีใครคนที่คอยดูแลหัวใจฉันคนนี้ดูแล้วเป็นไงพอที่จะเหมาะสมกันไหมเรื่องรักนี้เป็นเพียงฝันไปฉันทักทายนางฟ้าไม่เป็นทุกๆครั้งที่ได้เห็นต้องทำเป็นไม่รู้จักกันวอนให้เธอคนดีโปรดอภัยโปรดอภัยทุกๆครั้งที่ฉันเจอที่ทำแบบนี้ใครมีวิธีบอกฉันทีบอกฉันฉันควรจะทำยังไง การทักทายคนน่ารักควรจะทำยังไงเดินเข้าไปตรงเข้าไปพูดเช่นไรตัวฉันทำไม่เป็นเห็นเธอเดินผ่านมาทำเป็นมองไม่เห็นแกล้งเป็นคนใจเย็นทำเป็นเล่นทุกๆทีที่เจอกันและไม่รู้วันไหนเราจะได้รักกันอย่างที่ฝันไว้คอยแอบเดินตามคอยแอบมองตามอยากจะอธิบายความในใจให้เธอได้ฟังแต่ก็คงยังเพราะไม่รู้มันอายอะไรแค่เธอเดินผ่านและเหงื่อแตกชิบหายเตือนตัวเองอยู่ทุกวันก่อนมันจะสายเป็นอาการที่กล้ากลัวกลัวจากคนที่ใช่แต่ก็ยังไม่ชัวร์คิดทบทวนก็จะปวดหัวใจเล็งมาตั้งนานอาจจะโดนฆ่าไปไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เข้าไปเริ่มทักทายมีคำในใจตั้งมากมายอยากจะบอกให้เธอฟังถ้าเกิดได้พูดออกไปแล้วเธอจะรักหรือเกลียดชังถ้าวันหนึ่งไม่เจอหน้าฉันคงต้องกลับมา get high ดูเหมือนคนเฮฮาแต่จริงๆแม่งขี้อายการทักทายคนน่ารักควรจะทำยังไงเดินเข้าไปตรงเข้าไปพูดเช่นไรตัวฉันทำไม่เป็นเห็นเธอเดินผ่านมาทำเป็นมองไม่เห็นแกล้งเป็นคนใจเย็นทำเป็นเล่นทุกๆทีที่เจอกันและไม่รู้วันไหนเราจะได้รักกันอย่างที่ฝันไว้มีคำในใจตั้งมากมายอยากจะบอกให้เธอฟังถ้าเกิดได้พูดออกไปแล้วเธอจะรักหรือเกลียดชังถ้าวันหนึ่งไม่เจอหน้าฉันคงต้องกลับมา get high ดูเหมือนคนเฮฮาแต่จริงๆแม่งขี้อายการทักทายคนน่ารักควรจะทำยังไงเดินเข้าไปตรงเข้าไปพูดเช่นไรตัวฉันทำไม่เป็นเห็นเธอเดินผ่านมาทำเป็นมองไม่เห็นแกล้งเป็นคนใจเย็นทำเป็นเล่นทุกๆทีที่เจอกันและไม่รู้วันไหนเราจะได้รักกันอย่างที่ฝันไว้การทักทายคนน่ารักควรจะทำยังไงเดินเข้าไปตรงเข้าไปพูดเช่นไรตัวฉันทำไม่เป็นเห็นเธอเดินผ่าน มาทำเป็นมองไม่เห็นแกล้งเป็นคนใจเย็นทำเป็นเล่นทุกๆทีที่เจอกันและไม่รู้วันไหนเราจะได้รักกันอย่างที่ฝันไว้